ท่านกจิตต่อไปก็เป็นท่านอมรัตโชคประมิตรกุลนะฮะและตามด้วยพลตรรวจโทวิศนุม่วงแพรสีนะครับเชิญท่นทินอมรครับท่านประธานคะดิฉันชื่ออมรัตไม่ใช่อมรอัตน์นะคะอมรัตครับขอโทษครับ กับเรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพนะคะดิฉันอมรัชคประมิตรกุลค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะจากจังหวัดนคนปรปฐมค่ะดิฉันอขออภิปรายนะคะในยัติร่างพระราชกำหนด ร่างพระราชบัญญัติกำหนดระยะเวลาในการดำเนินการในกระบวนการยุติธรรมค่ะก็เพราะว่าความอายุติธรรมนะคะเป็นสารตั้งต้นของความขัดแย้งทั้งปวงในประเทศนี้แล้วก็ในสังคมมนุษย์นะคะรวมทั้งเราก็ทราบกันดีดอยู่แล้วนะคะว่าความยุติธรรมที่ล่าช้าก็คือความอายุติธรรมนั่นเองนะคะ ดิฉันจึงจินดีนะคะแล้วก็ที่ได้เห็นร่างนี้ซึ่งเสนอโดยคอ,อรอมอเข้ามาที่รัฐสภาในวันนี้นะคะแล้วก็ถือว่าเป็นร่างกฎหมายที่เป็นมีความก้าวหน้านะคะแต่ เจตนารมณ์ของกฎหมายนั้นนนดีค่ะอย่างเช่นในมาตรา4นะคะวัตถุประสงค์เพื่อให้หน่วยงานในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยได้กําหนดระยะเวลาในขั้นตอนในกระบวนการต่างๆอย่างไม่ล่าช้ากําหนดให้ชัดเจนว่าจะต้องเสร็จในเมื่อไหร่แล้วก็สามารถจะติดตามตรวจสอบได้ว่าคดีของตัวเองไปถึงขั้นไหนแล้วนะคะอันนี้โอเคนะคะก็ในในขั้นรับหลักการและเหตุผลดิฉันก็เห็นด้วยในมาตรา7นะคะมีข้อสังเกติดนึงนะคะว่า เมื่อไม่ได้เป็นไปตามหลักการในกรณีที่การพิจารณาในขั้นตอนต่างๆเกิดล่าช้าแล้วผู้บังคับบัญชาก็เห็นว่าไม่ได้เป็นไปตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะไม่ได้มีโทษในเรื่องการเยียวยาแล้วก็ เยียวยาความเสียหายในความล่าช้านั้นนะคะกับผู้ที่เกี่ยวข้องมีโทษเพียงการลงโทษทางวินัยเท่านั้นดิฉันจึงขอฝากกันมาที่การที่จะศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะคะว่าถ้าเกิดเป็นการพิจารณาแค่โทษทางวินัยก็ไม่น่าจะเกิดผลอะไรที่จริงแล้วเนี่ยในรัฐธรรมนูญปี40ก็ได้กําหนดอยู่แล้วนะคะว่าจะต้องมีการพิจารณาคดีด้วยความรวดเร็วและด้วยความต่อเนื่องจริงๆหลักการนี้ก็เป็นหลักการที่มีกําหนด มาในรัฐธรรมนูญอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วม,มันมีปัญหาในการปฏิบัติเท่านั้นเองค่ะท่านประธานคะ กระบวนการยุติธรรมนะคะโดยที่กฎหมายนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกฎหมายปฏิรูปประเทศนะคะในด้านการยุติธรรมไม่ได้มีเฉพาะในขั้นตอนศาลนะคะแต่มีขั้นตั้งแต่สอบสวนขั้นอายการนะคะแล้วก็อย่างเช่นปัญหาที่เกิดขึ้นนะคะที่จ้อยากจะยกตัวอย่างว่าไม่ใช่เฉพาะระยะเวลาเท่านั้นนะคะที่เป็นเรื่องสําคัญแต่มีเรื่องอย่างอื่นเช่นความ โปร่งใสนะคะความโปร่งใสของขั้นตอนการตรวจสอบได้ก็สำคัญไม่แพ้เรื่องระยะเวลาที่เราอยู่ในร่างนี้เช่นเดียวกันค่ะท่านประธานคดีฉันขึ้นศาลบ่อยค่ะบางครั้งหลายๆครั้งนะคะเจออายการเลื่อนคดีโดยที่มาบอกกันหน้างานไม่ได้มีการแจ้งล่วงหน้านะคะอันนี้จะเห็นได้บ่อยมากแล้วบางคดีเนี่ยมีผู้ มีผู้ต้องสงสัยนะคะมีมีผู้ต้องหาเนี่ยรวมกันถึง50คน62คนอย่างเช่นคดีคนอยากเลือกตั้งนะคะที่ออกมาเรียกร้องให้มีการเลือกตั้งมีผู้ ก็ต้องหาคนหนึ่งเดินทางมาจากสหรัฐอเมริกาเสียค่าเครื่องบินไปเจ็ดหมื่นกว่าบาทเพื่อเพื่อที่จะมาที่ศาลดุสิตศาลแขวงดุสิตเพื่อที่จะมาฟังที่หน้างานที่ศาลแขวงดุสิตว่าอายการขอเลื่อนนัดค่ะค่าเสียหายตรงนี้ใครจะเป็นคนชดเชยแล้วก็รับผิดชอบดิฉันก็อยากจะให้กันวิธิการนะคะช่วยเอาใจใส่ในประเด็นนี้ด้วยนะคะว่าการที่อายการจะเลื่อนนัดเลื่อนอะไรทั้งหลายควรจะมีการแจ้งให้ทราบล่วงหน้านะคะบางคนเดินทางมาจากเหนือจากใต้จาก ในทุกภาคเพื่อจะมาที่ศาลด้วยความยากลําบากมีค่าใช้ใจ่ายในการเดินทางแต่มาพบว่ามาพบที่หน้าง,งานว่ามีการเลื่อนแล้วก็เลื่อนอย่างนี้ค่ะท่านประธานไม่ได้แค่ครั้งเดียวนะคะบางคดีเลื่อนซ้ําแล้วซ้ําอีกนะคะโดยไม่มีเหตุผลที่เพียงพอและคดีก็ไม่ได้ซับซ้อนนะคะบางคดีเป็นแค่คดีผิดพรากฉุกเฉินหรือคดีที่แค่ขึ้นศาลแขวงนะคะมันไม่มีเหตุผลที่รองรับที่เพียงพอคะ่ะท่านประธานคะรวมทั้งการปิดกั้นเสรีภาพในการมีส่วนร่วมในการ เข้าฟังการพิจารณาคดีที่ศาลนะคะซึ่งดิฉันก็พบบ่อยนะคะโดยเฉพาะที่ศาลอาญาค่ะมีการปิดกั้นนะคะให้ประชาชนต้องรอรอ,อยู่ภายนอกรั้วของศาลอาญาตากแดดตากฝนตากร้อนอยู่อย่างนั้นที่ฟุตบาทหน้าศาลอันนี้นะคะมันผิดกับหลักการเรื่อง ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ค่ะท่านประธานบริเวณในศาลก็กว้างใหญ่นะคะมีสนามมีร่มไม้ให้พักพิงแต่ก็มีการตรวจสอบอย่างเข้มงวดแล้วก็ไม่อนุญาตผิดหลักการการโปร่งใสในการพิจารณาคดีในห้องพิจารณาคดีด้วยค่ะรวมทั้งการอำนวยความสะดวกนะคะในห้องพิจารณาคดีก็มีการปิดกั้นโดยเฉพาะในยุครัฐบาลเผด็จการนี้นะคะปิดกั้นไม่ให้เข้าฟังการพิจารณาคดีนะคะเราทราบอยู่แล้วว่าบางคดีเนี่ย เป็นคดีที่คนให้ความสนใจมากสื่อมวลชนให้ความสนใจแต่ก็ไม่ได้จัดห้องพิจารณาคดีให้มีความใหญ่เพียงพอที่จะมีสื่อมวลชนหรือประชาชนที่สนใจเข้าไปเป็นสักขีพยานโดยโดยเฉพาะคดีเกี่ยวกับมาตรา1นึนะคะท่านประธานก็จะปิดกั้นนะไม่ให้เข้าไปฟังให้เป็นความลับ ใช่ไหมคะแล้วก็คนภายนอกก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเป็นการพิจารณาคดีที่มีความเป็นธรรมหรือไม่อย่างไรนะคะรวมทั้งมาตรฐานค่ะท่านประธานมาตรฐานในในห้องพิจารณาคดีก็เช่นเดียวกันอันนี้ดิฉันประสบมาด้วยตัวเองนะคะ <c oughs> ก็คิดว่ากันมาธิการน่าจะเอาไปเอาเรื่องพวกนี้ไปพิจารณาด้วยนะคะจะเล่าให้ฟังค่ะ ว่านะคะในห้องพิจารณาคดีที่ศาลอาญาค่ะที่หน้าบันลังมีติดป้ายเอาไว้นะคะว่าห้ามถ่ายรูปห้ามถ่ายวิดีโอที่บันลังหรือในห้องพิจารณาคดีทุกคนเชื่อฟังค่ะท่านประธานอันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงเมื่อไม่นานมานี้รวมทั้งดิฉันด้วยนะคะเราไม่ใช้มือถือปิดโทรศัพท์มือถือทั้งหมดค่ะ แต่ปรากฏว่าเราใช้กระดาษโน้ตแผ่นเล็กๆแล้วก็ปากกานะคะเพื่อที่จะจดนัดหมายว่าจะนัดกันต่อไปอย่างไรคดีมีความเป็นอย่างไรดิฉันโดนผู้พิพากษานะคะดุเอาค่ะว่าห้ามจดผิดระเบียบนะอันนี้ถือว่าเป็นการละเมิดนะคะเสรีภาพส่วนบุคคลในการที่จะจดบันทึกแล้วก็ไม่ได้มีข้อบังคับกำหนดอะไรไม่ได้มีข้อห้ามด้วยค่ะท่านประธานนะคะเพราะฉะนั้นความยุติธรรมไม่ได้ เกี่ยวกับระยะเวลาอย่างเดียวแต่เกี่ยวกับวิธีปฏิบัติต่อ,อผู้ที่เกี่ยวข้องในการดำเนินคดีด้วยนะคะรวมทั้งค่ะการที่ศาลไม่ได้พยายามทำเป็นตัวเป็นที่พึ่งของประชาชนแล้วก็เหินห่างอย่างมากนะคะดิฉันนะคะการไปประกันตัวผู้ต้องหาในคดีทางการเมืองค่ะท่านประธานมีการเปลี่ยนระเบียบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะไม่ว่ามีใบรับรองเงินเดือนแล้วมีใบ แสดงเงินเดือนแล้วมีใบรับรองจากเลขานที่การศาลแล้วนะคะก็ยังต้องการสลิปเงินเดือนค่ะสลิปเงินเดือนก็ต้องย้อนหลังไปถึง6เดือนนะคะมีการเปลี่ยนระเบียบไม่ว่าจะเป็นสารแขวงสารอาญาไม่ได้มีมาตรฐานในการพิจารณาให้ประกันตัวในมาตรฐานเดียวกันด้วยนะคะอ,อย่างเช่นสารแขวงนี่จะต้องเป็นญาติเท่านั้นที่ประกันได้แต่ในสารอาญาใครก็สามารถประกันได้นะคะแต่ก็มีเงื่อนไขที่เพิ่มขึ้นมายุบยับตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็ฝากคณะกรรมาธิการชุดนี้นะคะ เอาเรื่องประเด็นเหล่านี้ไม่ใช่ประเด็นระยะเวลาอย่างเดียวขอให้ดำรงความเป็นธรรมถ้าเกิดเราจะมีการปฏิรูปนะคะกระบวนการยุติธรรมจริงๆก็ไม่อยากให้ปฏิรูปเฉพาะระยะเวลาซึ่งก็ไม่ได้มีบทลงโทษที่ชัดเจนและดิฉันก็ไม่เชื่อนะคะว่ามันจะได้ผลถ้าเราไม่ได้กําหนดบทลงโทษหรือกําหนดความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ชัดเจนขอบคุณมากค่ะครับท่านอรรมรัตน์ครับ แม้ว่าจะได้อภิปรายเกินเลยไปกว่าหลักการในเรื่องการระยะเวลาดำเนินง,งานแต่ผมก็อนุญาตน,นะครับเกี่ยวข้องกันครับ